สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวโลกทุกคน สวัสดี มาเฮ็ดงานแล้วครับวันนี้ เช้ามาเฮ็ดงานแล้วเพื่อนๆเอ้ย ลงกระดาษเหมือนเดิมเพื่อนๆ ส่งกระดาษเหมือนเดิม โรงพยาบาลลาดพร้าว เหนื่อยแล้ววันนี้แจกแผนก โอ้ กว่าจะได้เงินเขาเนาะ เหนื่อยว่ะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปดูงานเนาะ ว่ามันหลายมันหน่อยเนาะ งานล้างรถ ล้างรถพุ้น เดี๋ยวไปดูกัน เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ไปดูกันว่ามันหลายมันหน่อย งานหลายบ่งาน หลายบ่งาน เต็มลำเลย เป็นยังไงเพื่อน เห็นแล้วตกใจเลยบาดนี้ เต็มลำเลย โอ้ เบิดมื้อ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้แจกแผนก บ่เบิดง่ายๆ บ่ได้ง่ายเนาะ โอ้ กว่าจะได้เงินเขาเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ คนหนึ่ง 350 บาท เพื่อนๆเอ้ย 350 บาท เฮ็ดเบิดมื้อนะ 350 นะ ใครมีงานดีๆก็บอกกันแหน่ แนะนำกันได้งานดีๆนะ งานนี้งานส่งกระดาษเมื่อย เบิดมื้อเฮ็ดอยู่นี่ สิเข้า 3 เดือนแล้วเพื่อนๆเอ้ย พอได้แต่กิน พอได้แต่ซื้อกิน แต่บ่มีเงินเก็บดอก กินก็มื้อหนึ่งเบิดเกือบ 200 แล้วมื้อหนึ่งเนาะ มื้อละ 100 หั่น ประหยัดสุดแล้วมื้อละ 100 ตอนนั้นยังบ่อิ่มนี่ จ่อยผอมมาแล้วนี่ แห้งเหี่ยวหมดแล้ว โอ้ ใครมีงานดีแนะนำกันได้เพื่อนๆเอ้ย เอา ตอนนี้ได้กัน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก่อน เพื่อนเขารอแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อเพื่อนๆเอ้ย บ๊ายบาย